ยาเต็มหมดเลย
มันตีแม่ด้วยนะฮะเนี่ยแม่เป็นแม่บังเกิดเกล้าของมันเลย
จ้าตีอยู่ในคอกเนี่ย
ทั้งตีทั้งตบหน้าทั้งถีบ
ยาย
มันตบหน้ามันทุบ
ตบตีหัวนี่ก็มันเอามากอกเคกอย่างนี้บวชแล้วก็มันก็บอกมันก็เข้าไปหา
อืม
คนนั้นอ่ะคนที่ไปอยู่กับยายอ่ะมันบอกว่ากลัวมากอกเคกมัน คนนั้นก็บอกว่าไปทำแม่ทำไม มันก็ไม่พูดพอมาวันหลังมันก็มาตีพ่อนั่นแหละ
อืม
มันบอกว่าตอนนั้นมันคุยกับแม่ตอนเช้านะ
บอก
มันบอกว่าเดี๋ยวตอนเย็นนี่แหละมึงเจอมันว่างี้กูจะเอาจัดให้มึงหนัก
ค่ะ
มันก็เลยนั่งอยู่ตรงนี้มันก็แม่ก็เดินมาตรงนั้นมันก็ไปตียายอยู่ตรงนั้นอ่ะเอาประกอบเคกอีกบอกแม่ก็บอกว่ามาตีทำไมหนุ่ยมาดูแม่สิไอ้หนุ่ย
อ่า อ๋อมันชื่อหนุ่ยเหรอ
ไม่ใช่ไอ้หนุ่ย
เหรอ
มันชื่อจาค่ะหนุ่ย
เพื่อนมัน
อ๋อเพื่อนมัน
นี่เพื่อนเขา
ชื่อจา
ชื่อหนุ่ยแล้วมันชื่ออะไร
ชื่อจาค่ะ
มันชื่อจาจา
ไอ้จาไอ้จา
ใช่
ไอ้เดรัจฉานนะไอ้จาไอ้จัก
จา สัจจา
จาสัจจาสัจจานะไอ้สัจจานะชื่อสัตว์นะสัจจา
จา สัจจา
เออเนี่ย สัตว์จริงๆตีแม่
มันก็ตีโอ้ยว่าพื้นตีนี่มันตีมาตั้ง 4-5 ปีแล้วแม่หนีมันไปอยู่หัวหินนั่น
โอ้ตีตลอดว่างั้นเถอะ
ตีตลอดว่าถ้ามันเมามานก็ตีตลอด
แม่นจ้ะ
ถ้าเมายาเมาเหล้าก็ตี
ตีเลย
ใช่
โอ้ไอ้เดรัจฉาน
บางทีแม่นั่งกินข้าวอยู่ดีมันก็ตบอย่างเงี้ย
อืม
ตบตีมันตอนนั้นโอ้ยมันตีอยู่บ้านนู้น มีเด็กคนนั้นอ่ะไปทำเจ๊ทำไม
เอามันไปบ่ได้
มันก็ออกวันนั้นมันเขหัวแม่ก็เดินยายก็เดินไปบอกมึงนั่นน่ะ มึงไปตียายทำไม
ครับ
มึงจะได้เจอนะเดี๋ยวกูจะไปบอกตาแอนมาทำให้มึงตาแอนก็ออกมานั่นแหละ
ครับแม่แล้วแม่เคยไปแจ้งความไหม
แจ้งหลายครั้งแล้ว
แจ้งใครฮะแจ้งตำรวจ
แจ้งตำรวจหนองฮีนั่นแหละ
แจ้งตำรวจหนองฮีฮะแล้วตำรวจว่ายังไงฮะแจ้งหลายครั้งเป็นไง
แจ้งเขาก็บอกว่ายายไม่มีบาดเจ็บ
ไม่มีบาดแผลค่ะ
ยายไม่มีแผล ยายจะเอาเรื่องทำไมก็เลยถามบอกว่าเออยายจะให้ยายตายแล้วเหรอเออถ้าตายแล้วผมจะจับง่ายที่สุดมันว่าอย่างนี้ตำรวจหนองฮีเนี่ย
ตำรวจหนองฮีคนไหนแม่จำหน้าได้ไหมแม่จำยศจำชื่ออะไรได้ไหม
จำไม่ได้หรอกเพราะว่ามันหลายคน
จำไม่ได้นะ มันหลายคน
แม่ก็ไปจ้วงทีนึงก็แม่ก็เอามันไปด้วยเขาก็บอกว่าตีตรงไหนล่ะไหนล่ะมันบาดแผลตรงไหนล่ะก็ว่าอย่างนี้คุยกับตำรวจ
ถ้าไปชี้นี่ชี้ได้ไหมครับว่าคนไหน
ถ้าไปชี้รูปชี้อะไรได้จำได้ไหมคนที่พูดเนี่ย
มันจำไม่ได้หรอกมันหลายคนยายก็
จำไม่ได้นะ ตำรวจหนองฮีร้อยเอ็ดนะครับ ตำรวจหนองฮีร้อยเอ็ด ได้ยินไหมครับ เท่าชราวัย70 ปี66 67 ปีแล้วเนี่ยถูกลูกชายชื่อไอ้สัจจาไอ้สัจจาไอ้สัตว์เดนรกเดรัจฉาน
65 ปี ตีมาตั้งนานแล้ว
ตบตีแม่มาโดยตลอดพอแม่ไปแจ้งความตำรวจบอก จะไปแจ้งจับเขาทำไมไม่มีบาดแผล
กลับมามันก็ได้ใจ
หรือตำรวจหนองฮีต้องการให้แกถูกฆ่าตายก่อนครับให้กลายเป็นศพก่อนคุณจึงจะมา
ถึงมันก็ว่าเขาตำรวจก็ว่างั้นแหละตำรวจเขาก็บอกแม่ว่างั้นแหละ
ตำรวจก็ว่าอย่างนั้น พอเขาสอนอย่างนั้น
แม่ก็บอกว่าอ้าวถ้าตายแล้วจะไปแจ้งทำไมแม่มายายว่าอย่างนี้
ครับ
ก็บอก
อืม
บอกมาตลอดตีมาตลอดเลย ตีตอนนั้นไปรักษาอยู่ร้อยเอ็ดอ่ะ
ครับ
ไป เช็คสมองไปเช็คอะไรยายก็ไปคนเดียวลูกสาวก็ไม่ได้อยู่
ครับ
ยายก็เหมารถไปทั้งวันทั้งคืนเขาก็คนเหมาไปเขาก็พายายอยู่ ตรงนั้นแหละ จนมืดจนค่ำไปสองที
อันนี้ที่หนาพ่อหนูก็ตาย
ไปเช็คร่างกายไปอะไรเขาก็บอกเออไม่เป็นไรก็ไปเช็คหัวใจไปทำอะไร
เพราะเรากลัวช้ำในกลัวอะไรเนาะ
จ้ะก็ไปทำยายปวดหัวตลอดไง
อ๋อครับแม่ คืองี้แม่วันนี้ท่านนายอำเภอหนองฮีนายอำเภออุดมเกียรติ
จ้ะ
นะครับท่านห่วงใย
จ้ะ
ผมก็ประสานงานท่านนายอำเภอ
จ้ะ
ให้
กบัดว่าต้อง
ผมว่าผมจะลงพื้นที่ท่านนายอำเภอท่านติดภารกิจ
จ้ะ
ท่านก็เลยให้ กองกำลังสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนเนี่ย
จ้ะ
แล้วก็งานฝ่ายป้องกัน
คน นี้คนไหน
มาแล้วก็อันนี้สารวัตรกำนัน
จำได้ บ้านหนองบัวใช่ไหม
บ้านหนองบัวครับสารวัตรกำนัน
เออนี่แหละแม่ไปพูดกับแกครั้งหนึ่งแล้ว
แล้วแกว่าไง
แกบอกว่าเออ แกก็บอกว่าเออจะดูยายหรอก จะไปดูมันทำยังไงแกก็รู้เพราะว่ายายรู้แกคนนี้
เหรอไอพี่สารวัตรกำนันไอตอนที่คุณแม่เขาไปแจ้ง
ที่ยายไปพูดแต่ตอนนั้นน่ะที่เราเจอกันอยู่ตรงนั้นน่ะบ้านหนองบัวน่ะ ที่คุยกันอยู่วันนั้นน่ะ
แล้วอาการเป็นยังไงเคยเห็นไหม
บอกเออบอกว่า เขาก็บอกว่าเออก็เป็นบ้านอื่นนะยายนานๆค่อยมาทีก็ว่าอย่างนี้คุยกันตอนนั้นอยู่บ้านหนองบัว ที่ยายไปวันนั้นน่ะ
เราจำไม่ได้มั้ง
ไม่ใช่คุยกันจำไม่ได้มั้ง
อืม
เออ
เอาไม่เป็นไรเอาว่าตอนนี้เดี๋ยวท่านนายอำเภอท่านได้สั่งให้งานป้องกันอำเภอนะงานความมั่นคงแล้วก็
จ้ะ
สมาชิกกองอาสาสารแดนเนี่ยได้ลงพื้นที่เพื่อมาทราบข้อเท็จจริงแล้วก็เดี๋ยวไงก็จะคงจะมีการวางแผนนะครับมีการวางแผนในการที่จะ
จ้ะ
ระดมกวาดล้างหรือจับกุมอะไรไงก็เดี๋ยวว่ากันไป
จ้ะ
ส่วนเรื่องของแม่ต่อกรณีที่ตำรวจนะครับไม่ดำเนินการอะไรให้เลยเนี่ยผมว่ามันก็น่าแหมผมไม่รู้ว่าผมจะใช้คำไหน
จ้ะ
เมื่อวานหนูถือใบรับรองแพทย์ไปก็ไม่นี่ค่ะ
จ้ะ
ไปหาตำรวจเหรอ
บอกว่าไม่เหตุใช่เขาบอกไม่ใช่เหตุซึ่งหน้า
ยายไปวันแรกนะที่พ่อเขาเข้าโรงพยาบาลน่ะยายเขาก็ไปเขาก็พูดบอกว่า ทำไมยายทำไมตอนตีทำไมยายไม่มาแจ้งเขาว่าอย่างนี้ จะมาแจ้งยังไงยายก็คนแก่แล้วก็เดินอยู่มันก็จับพ่อลากมาลากมามันก็ตี ตีเสร็จยายก็มองเห็นเออว่ามันไม่มองหายายยายก็วิ่งข้ามถนนไปบอกคนนั้นคนนั้นเขาก็บอกว่าผมออกไม่ได้ผมอยู่ในบ้านเขาล็อกประตูไว้เขาว่าอย่างนี้แต่เขาออกมาได้หรอก เขาจะมาดูเขากลัวว่าเขาจะอดไม่ฟังไงเขาเห็นมันตีหลายทีแล้ว เขาก็เลยว่ากลัวมันฆ่ามันไม่ได้ความผิดก็อยู่กับผมเขาว่าอย่างนี้ แกก็เลย ไม่หัวซาพอตีเสร็จแกก็ออกมามันก็นั่งอยู่ตรงนี้ก็มาคุยกัน ยายก็เลยบอกว่าเออมึงทำกู กูจะฉาบจะแช่งมึงอีกวันสองวันพอตอนเย็นมามันก็มาตีพ่อนั่นแหละ
อืมครับครับ
มันมาตีพ่ออยู่ตรงนี้ตีมันตีอยู่ตรงนี้เสร็จจนเสื้อผ้าแกขาดหมดแกก็เดินเข้าไปในบ้าน
มันก็ไปลากมาตีอีกค่ะ
มันตี ที่แม่เห็นเนี่ยมันทำไงมันเตะมันอะไรยังไง
โอ้ยมันเตะมันจับเสื้อลากออกมาลากออกมาตรงนั้นน่ะ แต่แกตีแล้วตีอยู่ตรงสวนนี่เพื่อนมันก็อยู่
อืม
ไล่ควายเข้ามา
ไล่ควายก็มา
ควายก็เลยบอกว่ามันจะตื่น
ครับ
พ่อก็ไม่ได้ปิดนะยายเดินออกมา พอวิ่งมามันก็วิ่งออกไป เห็นพ่อเขาเดินออกไปแม่ก็มาจากนานู่น
ครับ ครับ
มาจากมาแต่มืดยายถึงมาประมาณ5 โมงนี่แหละ
อ๋อไอ
มันก็พ่อเขาเดินเข้าไปเขาบอก
พี่ชายเจ้าบ่
มันตีกูแม่ก็เลยว่าแม่ก็ไม่พูดอีกสักพักแกก็เดินเลยบ้านไปพอเลยบ้านเดินออกมา มันก็ไปถึงเลยบ้านมันก็ไปลากพ่อออกมาแม่ก็ขุดจกจอบอยู่ก็ขุดขุดขุดตรงที่น้ำมันไล่เข้าบ้านน่ะ พอมันขุดเสร็จมันก็ลากเข้ามาลากเข้ามามันก็มาถึงบ้านคอกควายคอกนั้นน่ะ
ครับครับ
ยายก็วิ่งข้ามถนนกลับไปอีกสักพักหนึ่งไปเรียกคนนั้นเขาไม่มา แกก็เดินเข้าไปในบ้าน พอเดินเข้าไปบ้านยายก็อาบน้ำ ยังไม่ได้ปิดคอกควายนะ เข้าไปอาบน้ำอาบน้ำแล้วก็เข้าไปแกไปไหนเงียบจังไม่ว่างี้ ก็เดินเข้าไปในบ้านก็เดินผ่านไปก็ไปคุยกับไอ้ติ่ง จริง ไอ้ตลกไอ้จามันตีพ่อมันแล้วนะ แกทำไมไม่มาบอกผมล่ะมันบอกอ้าวไม่รู้กูก็งงกูไม่อะไรกูก็งงของกูกูก็ปวดหัวด้วย ว่างี้ อีกสักพักก็หนึ่งเห็นคนวกเวกวกเวก แน่นหัวใจแน่นหัวใจแกอ้วกแกแน่นหัวใจเขาว่างี้ ใครเป็นอะไรว่าแม่ก็เดินออกมายายก็เดินออกมาพอเดินออกมาเสร็จ อ้าวตะหลงเป็น น้องสะใภ้กับน้องชายก็เดินออกมา ไปลงมันมาไปลงเอารถกู้ชีพมาไปรถกู้ชีพมาเขาว่างี้แม่ยายก็วิ่งออกมาก็มาดูแก ก็มาคุยกับแกก็เห็นแกนอนเสื้อผ้าก็ไม่ใส่ บอกแกร้อน หมาตัวที่อยู่ด้วยก็นอนอยู่ใต้เตียง
คือแกตอนนั้นอาการไม่ไหวว่างั้นเถอะนะอาการไม่ไหวเลยไปส่งโรงพยาบาล
ไม่ไหวก็บอก ต
ส่งโรงพยาบาลแล้วเป็นไง
อนยายยังไม่มาเขาบอกเหมือนใจจะขาดแล้วเขาบอกเพราะว่าตีมากตีหัวยายเห็น
ครับ หัวใจขาด ครับครับตีใช่ใช่ทีนี้พอตีบาดเจ็บแล้วเนี่ยก็เลยไปส่งโรงพยาบาลถูกไหมฮะ
ตี ไม่ใช่ตีเสร็จแล้วก็ไปนอนอยู่ตรงนั้นไปรอน้องสะใภ้
เราอ๋อรอลองสะพาย
ไปรอน้องสะใภ้อยู่ที่บ้านน้องชายไปรออยู่ตรงนั้น
ครับ
แล้วก็ตีเสร็จก็เข้าไปตั้งนานแล้วแหละ
อืม
มืดเขาถึงมาน้องสาวน้องสะใภ้เขามา
ครับ
ก็มาถามเป็นอะไรบอกว่าจาตีเขาว่าอย่างนี้เขาก็เอาวัวควายเข้าคอกอะไรเขาก็ทำอยู่นั่นแหละก็เลยเรียกรถมา
ก็เริ่มมาส่งโรงพยาบาล
ยายก็ออกไปยายก็ ไม่ได้แต่งตัวยายก็ไปเลยเพราะยายจะอาบน้ำเสร็จแล้ว
ก็ส่งโรงพยาบาลนี่ฮะตอนนี้ส่งโรงพยาบาลส่งโรงพยาบาลแล้ว
ไปส่งโรงพยาบาล ยายก็บอกว่าบอกให้น้องสะใภ้ไปกับแกด้วยกูไม่ไปเลย เขาบอกป้าจะไปไหนล่ะยายจะไปโรงพักอย่างนี้ พอดีหลานมาจากสารคามเขาก็มาพอดีเขาก็เลยขับรถเก๋งพาไปโรงนั่น พาไป สถานีตำรวจก็ไปรอตำรวจก็ไม่มีสักคน ก็ยืนรออยู่สักพักหนึ่งตำรวจก็มาเดินเข้าไปก็บอกว่า มาทำไมจะมาแจ้งความแจ้งเรื่องอะไรตำรวจว่างี้ แจ้งเรื่องอะไร ลูกชายตี ถามหลายครั้งลูกชาย จริงลูกชายจริง ๆ หรือเปล่าเขาก็ถามอย่างเงี้ย ลูกชายจริงๆหรือเปล่าจริง ถ้าไม่จริง ถ้าจริงแล้วทำไมไม่มีนามสกุลเหมือนยายเหรอเขาบอกอ้าวก็ขึ้นกับพ่อเขายายก็ไม่ได้จดทะเบียนสมรสก็ขึ้นยายก็ขึ้นคนเดียวเขาว่าอย่างนี้
ครับ
นั่นแหละเขาก็พูดพูดพูดไปก็ถามไปพูดไปถามไปพูดไป ยายก็บอกว่าเลยว่า เอาตลอดชีวิตได้ไหมถ้ากลับไปก็เหมือนเดิม มันบอกไม่ได้หรอกยาย ต้องขึ้นอยู่กับคนเจ็บเขาว่างี้ ถ้าคนเจ็บเอาก็เอาเขาว่างี้ ถ้ายายจะเอาคนเดียวก็ผมก็เอาไม่ได้เขาว่างี้ เขาเอาไม่ได้เขาก็พูดอย่างนี้
หมายว่าตีบุพการีฆ่าพ่อฆ่าแม่ตีพ่อตีแม่เนี่ยตำรวจว่าเอาผิดไม่ได้ว่างั้นเถอะ
เออเขาก็ เอาไว้ไม่ได้ ไปหลายครั้งแล้ว ก็พูดอย่างนี้แหละ ยาย
ตำรวจโรงพักหนองฮีนะครับท่านฟังไว้นะฮะท่านฟังไว้นะครับเดี๋ยวเรื่องเนี้ย
ยายจนไม่อยากไปแล้ว ถ้าพูดอย่างนั้นอ่ะ ไปทีไรก็พูดอย่างนั้น หลานก็เลยบอกว่า น้อง หลานคนที่ไปเอาน้องสาวเขาก็เลยบอกว่า ไปอะไร เขาเรียกอะไร ศูนย์ดำรงธรรม
ครับ
ไปศูนย์ดำรงธรรมเขาก็บอกว่า ก็เหมือนกัน ศูนย์ดำรงธรรมก็เหมือนกัน เขาว่าอย่างนี้ยายมีบาดแผลไหมอ้าวถ้ายายมีบาดแผลแล้วยายจะมาแจ้งความได้เหรอ
ศูนย์ดำรงธรรมที่อำเภอเหรอฮะ
จ้ะ
ที่อำเภอเดี๋ยวนายอำเภอฝากนายอำเภอสมเกียรติด้วยไอ้อุดมเกียรติด้วย
อยู่ตรงนั้นแหละ
อุดมเกียรติเนี่ยฟังนะศูนย์ดำรงธรรมอำเภอ
บ่ต้องแจ้งเพิ่นได้ว่าเพิ่นบ่เคยไป
ก็
เพราะว่า
แล้วเป็นไงเขาว่าไงที่อำเภอว่าไง
อำเภอเขาก็บอกว่า ก็ต้องรอตำรวจที่นั่นมาให้ข่าว แล้วผมจะไปไหนก็ไม่ได้ มันก็ว่างี้
เขาเป็นใครดำรงธรรมอ่ะจำได้ไหมฮะเขาเป็นใคร
จำไม่ได้หรอกเพราะมันหลายคนยายก็จำหน้าคนไม่ค่อยได้
ครับ
พูดก็ไม่ค่อยจำเพราะว่าพูดแวบๆยายก็หนีมาแล้ว
ครับครับ เอาไม่เป็นไรเดี๋ยวมาครั้งนี้นะครับแม่
จ้ะ
เดี๋ยวนายอำเภออุดมเกียรติทราบเรื่องแล้วแล้วเดี๋ยวท่านฝ่าย
จ้ะ
ส่วนไอ้สัจจาไอ้สัตระยำเนี่ยไอ้เดนรกมาเกิดจริงรกมาเกิดเนี่ยเดี๋ยวเราจะวางแผนว่าจะจับกุมอะไรกันยังไงนะเอาไปตรวจฉี่ไปบำบัด3
จ้ะจ้ะ จ้ะ
เดือนเรื่อยก็ว่ากันไปแล้วมาตรการต่อไปนี่ผมบอกตรงถ้าผมรู้ว่ามันจะมาอีกนะผมจะมากระทืบเลย
เออ
ดูท่านนะครับอย่าว่าผมอย่างนั้นนี้เลยอย่าว่าผมนักเลงอย่าว่าผมหิวแสงอย่าว่าผมอันธพาลนะ คนที่ตีพ่อตีแม่ผมพร้อมที่จะรบกับมันนะ เดี๋ยวผมจะมาเหยียบคอมาเลยไอ้สัตระยำหมาไอ้สัจจานะ
จ้ะ จ้ะ
อายุมันเท่าไหร่ละ
อายุโอ้ยจะ40แล้วน้องเขายัง 30กว่าแล้ว
จะ 40 มันเกิดพศเท่าไหร่มันเกิดพศอะไรสัจจา40แล้วนะ40แล้ว40 แล้ว
ว่าจะ 40แล้วล่ะ
40แล้วนะ
เพราะว่าน้องสาวเขาก็30กว่าแล้วเพราะว่ามันน้องสาวเขาก็ต่ำสี่
ครับ
5-6 ปี
ถ้างั้นเอางี้วันเนี้ยเดี๋ยวผมจะให้เบอร์กับเจ้าที่ไว้ให้เบอร์ไว้ถ้าเกิดมันมีอะไรมาเดี๋ยวเจ้าที่เขาจะมาจัดการเลยนะแม่นะเจ้าที่ที่หนองฮีเป็นฝ่ายปกครอง
จ้ะ
ซึ่งท่านนายอำเภออุดมเกียรติท่านได้กรุณามอบหมายให้งานความมั่นคง
จ้ะ
ของอำเภอแล้วก็ให้
แต่มานี่ยายไม่เคยเห็นหน้าเรามั้งฮี
เจ้าที่มา นี่เดี๋ยวเอาเบอร์เดี๋ยวเอาเบอร์ให้สองคนเนี่ยเดี๋ยวมาก็จัดการเลยแล้วจัดการได้เต็มที่
จ้ะ
ถ้าผมมาถึงผมเอาด้วยนะ
แต่ตอนนั้นมันแย่งโทรศัพท์ยายไปมันก็ไปดูนะโอ๊ยมึงมีเบอร์ตำรวจด้วยโอ๊ยมีทุกคนแหละ กำนันผู้ใหญ่บ้าน ตำรวจมีทุกคนนั่นแหละแต่ยายว่ายายก็ไม่โทรไปโทรไปก็พูดอย่างนั้นแหละ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวน้องลูกสาวแม่ติดต่อผมอยู่แล้วแล้วก็เดี๋ยวสมาชิกก็ติดต่ออยู่
แต่วันนั้นอ่ะไป ยายก็จำได้ก็คนเดิมนั่นแหละ หลานก็บอกว่าคนนี้แหละจับกูเมื่อสงกรานต์เนี่ยเขาบอกเอาน้ำกู800เขาบอก มึงไปทำอะไรเขาเป่ามันเมา
อ๋อเมาจ่ายเงิน 800ก็สบาย
เมา 800
เออเอา
กินไป800
เสีย800ดีฮะไม่เป็นไรประเทศไทยมันก็อย่างนี้แหละนะครับ
ยายไปยายก็ให้ ค่าข้าวก็นั้นเขาออกมาไง เอาทางนั้นแหละ
แล้วครับตำรวจออกมามาจ่ายค่าข้าวเหรอหรือไง
บางทีก็เข้าไปยายเข้าไปบ่อยไง
เขาไปโรงพักบ่อย
ไปโรงพักบ่อย
จนตำรวจเกลียดขี้หน้าแล้วเข้าไปบ่อยมากทั้งนั้นที่เข้าไปบ่อยเนี่ยไปเพราะถูกทำร้ายนะฮะเข้าไปบ่อยเพราะโดนลูกทำร้ายโดนลูกตีโดนลูกกระทืบ
ไปจนยายไม่อยากไปแล้ว
แต่ไปแล้วก็ไม่เคยได้รับความช่วยเหลือจากเจ้าที่ตำรวจเลยว่างั้นใช่ไหมไอ้ที่ผมไม่ได้พูดนำนะแต่มันเป็นอย่างนั้นใช่หรือเปล่า
ค่ะกลับมาก็ตีเหมือนเดิมเขาบอกตียายก็ไม่มีบาดแผลเหมือนเดิมผมก็เอาอะไรไม่ได้เขาว่างี้
เป็นอย่างนั้น ไม่เป็นไรเดี๋ยว ต้องให้มันเอามีดฟันคอแม่ก่อน
ก็ถึงว่าสิ
ตำรวจคงออกมานะครับ นะฮะตำรวจหนองฮีฟังผมพูดช้าๆชัดๆคุณพูดอย่างเงี้ย
แต่ ไอ้สัจจาเนี่ยมันรู้นะ ว่ามันทำร้ายกูทำร้ายมึงนะกูไม่ให้มีบาดแผลหรอกถ้าบาดแผลกูก็ต้องโดนจับมันว่าอย่างงี้ มันฉลาดไอ้คนนี้มันฉลาด
ไม่มีบาดแผลก็ถูกจับได้แม่
โอ้ยมันฉลาด
ตำรวจคนไหนนะที่คุณมาบอกว่าการทำร้ายร่างกายคนแล้วไม่มีบาดแผลแล้วไม่โดนจับนะเดี๋ยวตำรวจคนนั้นเดี๋ยวคุณจะเจอผมคุณพูดงี้ได้ไง นะครับการทำร้ายร่างกายนั้นแม้แต่การตบหัวเฉยๆเนี่ยก็ยังเป็นลหุโทษเลย
เมื่อวานนี้แม่วันที่แม่ไปแจ้งแม่ก็ยายก็ยังถามเลยแล้วจะให้ยายมีบาดแผลเหรอจึงจะเป็นจึงจะจับเขาว่างี้ก็อย่างนั้นเลยยายกฎหมายของเขาเขาว่างี้
ไม่มีกฎหมายไม่มีเขียนไว้งั้นแม่ไม่เป็นไร
ยายก็เลยถามว่าเอ้ากฎหมายมาจากไหนหลานมาจากสารคามก็เลยถาม ตำรวจให้ผมถามหน่อยถ้าทำพ่อทำแม่นี่ออกไปก็ตีออกไปก็ตีแล้วกฎหมายเขาให้อะไรมาเพราะว่าอย่างนี้เขาถามนะ หลานก็ถามผมอยากรู้ว่ากฎหมายมันเป็นยังไงมันถึงเป็นอย่างนั้นถ้าคนฆ่าพ่อแม่นี่ เห็นไหมเขาฆ่ากันทุกทีทุกทีออกมาติดคุกออกมาก็ฆ่าเหมือนเดิมติดคุกออกมาก็ฆ่าเหมือนเดิมมันถึงได้ฆ่ากันอยู่ตลอดเวลาฆ่าพ่อฆ่าแม่นี่เขาว่าอย่างนี้หลานน่ะ
ครับนั่นแหละแต่ไม่เป็นไรนะฮะเดี๋ยวตอนนี้ผมได้ประสานหลายๆผมประสานฝ่ายปกครองแล้วนะครับส่วนตำรวจผมไม่กล้าประสานถามว่าทำไมตำรวจผมไม่กล้าประสานก็เพราะอย่างเงี้ยก็เขาพูดมาอย่างเงี้ยเราได้ยินมันเต็มสองหูเอาเป็นว่าผมพึ่งพาอาศัยท่านอุดมเกียรตินะครับเพื่อนเปียกนะฮะท่านนายอำเภอเปียกซึ่งเป็นเพื่อนผมเองมาเป็นนายอำเภออยู่หนองฮีก็ถือว่า
วันนั้นที่ยายไปแจ้งเขาก็บอกด้วยนะ
เรา ขอช่วยเหลือนะ
ที่ไปแจ้งวันนั้นที่ไปแจ้งอ่ะเขาก็บอกว่า ตอนแรกยายทำไมตอนตีอยู่ทำยายทำไมไม่วอมา191เขาบอกเอายายจะไปรู้ได้ไงคนแก่แล้วจะไปคิดถึงได้ยังไงก็คิดถึงแต่ทางหนีนั่นแหละกลัวมันจะตีเพราะว่ารู้ว่าแล้วว่ามันตีน่ะโอ๊ยตอนนั้นตอนแรกๆนั้นตียายผมยายจับ ลากขึ้นรถอีแต๊กตีโอ๊ย ไม่รู้กี่ครั้งกี่ครั้งแล้วเขาเห็นกันทั้งบ้านนั่นแหละ วันนั้น
เดี๋ยวไม่มีใครมาช่วยเหรอ
ไม่มี ใครช่วย
เพื่อนบ้านเขาก็ไม่กล้า
ไอ้เขาบอกว่าเรื่องของครอบครัวเขาไม่ยุ่งเขาว่างี้
อ๋อเอา
นั่นแหละถุงเขา
รับทราบ เอาถุงมันมีอะไรบ้างอ่ะ นะ ถุงมีอะไรบ้าง
มันกรีดยางมัน กรีดยาง
เรากรีดยางอุปกรณ์ในการกรีดยางนะครับ
นั่นแหละมาเครื่องมือมันวาง เสื้อผ้าแม่ก็ซักให้นะ
อ๋อว่ามาซักให้
นานๆค่อยเอาไปปั่นทีนึงนานๆก็เก็บไว้จะเอาไปปั่นถ้ามันไปแม่ปั่นแล้วทิ้ง
มีปืนเก็บเสียงด้วย โอเคเดี๋ยวผมยังไงผมจะประสานทางอำเภอนะแม่นะ
นั่นน่ะที่ลองไอ้นั่นมันเหรอซองที่มันกรีดยางมันไปกรีดยางให้เขามันก็กรีดยางอยู่แถวนี้น่ะ
เอารับทราบแล้วรับทราบแล้ว ครับ
แต่วันนี้สงสัยมันจะลงไปนาน่ะแหละเพราะว่ารถอีแต๊กอยู่นู่น
ครับ เกินอ่ะ
อ้วนตัวนี้ที่ละสอง